นิทานก่อนนอน เส้นที่ยาวกว่า ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งของวังหลวง เหล่าสตรีชั้นสูงต่างแต่งกายกันด้วยผ้าไหม เครื่องเพชร และน้ำหอมชั้นดี เสียงดนตรีก็คลอเบาๆ กับเสียงหัวเราะแผ่วเบา ที่เติมเต็มค่ำคืนอย่างงดงาม ณ มุมหนึ่งของห้องโถง มีท่านหญิงผู้อาวุโสคนหนึ่ง กำลังสนทนากับสตรีสาวทั้งสี่คน ที่กำลังฝึกเข้าสู่วงสังคม ชนชั้นสูงเป็นครั้งแรก เธอวางพัดลงบนโต๊ะเบาๆ แล้วก็หยิบด้ามปากกาขนนกขึ้นมา ลากเส้นสองเส้นลงบนกระดาษผืนเล็ก เส้นหนึ่งยาวกว่าสองฟุต และอีกเส้นหนึ่งนั้นยาวกว่าสี่ฟุตกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเธอก็เอ่ยถาม พวกหล่อนคิดว่าจะทำให้เส้นที่สั้นดูยาวกว่าอีกเส้นหนึ่งได้ไหม เธอถามเสียงเบา แต่ดวงตานั้นกลับฉายแววท้าทาย หญิงสาวคนหนึ่งหัวเราะเบาๆ แล้วก็ตอบว่า ก็ตัดเส้นที่ยาวกว่าให้สั้นลงไงเจ้าคะ แบบนั้นน่ะ อีกเส้นก็จะดูยาวกว่าโดยเปรียบเทียบ ท่านหญิงอาวุโสพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนที่จะมองไปยังหญิงสาวคนนั้นด้วยสายตาแน่วนิ่ง แล้วก็กล่าวว่า นั่นคือวิธีของคนที่กลัวการพัฒนา จึงได้เลือกทำลายผู้อื่น แทนที่จะยกระดับของตัวเอง เธอหยิบปากกาขนนกขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ลากเส้นให้ยาวกว่าเดิม เส้นสองฟุตนั้นกลายเป็นห้าฟุตไปแล้ว ทิ้งให้เส้นสี่ฟุตดูเล็กไปเลย โดยที่ไม่ได้ทำลายมันแม้แต่น้อย เมื่อลากเส้นเสร็จ ท่านหญิงก็ได้พูดว่า ในวังหลวงและโลกของพวกเรานั้น เจ้าจะพบว่ามีคนมากมายเลยที่เลือกลดแสงของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูสว่างขึ้น เสียงของท่านหญิงอาวุโส แฝงความเศร้าเจือปนอยู่ในคำพูด ก่อนที่จะพูดต่อว่า แต่คนที่น่าเกรงขามจริงๆนั้น คือคนที่ยิ่งพัฒนาและยิ่งเปล่งประกาย โดยไม่ทำให้คนอื่นต้องดับแสงลง หญิงสาวทั้งสี่เงียบลงครู่หนึ่ง ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะถามเบาๆว่า ถ้าเราไม่แข่งกับใครเลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ ว่าเราดีพอแล้วหรือยัง ท่านหญิงอาวุโสยิ้ม ก่อนที่จะตอบกลับไปว่า แข่งได้สิ แข่งเลย แต่แค่อย่าลืมว่า คู่แข่งนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูของเรา บางครั้งพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ช่วยผลักดัน ให้เจ้าเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้ และในวันหนึ่ง พวกเขาก็อาจจะกลายเป็นมิตรที่อยู่เคียงข้างเจ้า ด้วยความภาคภูมิใจ